ดราม่าไก่ผัดขิงระหว่างชิปเซ็ตตัวใหม่ดาวรุ่งมาแรงอย่าง Snapdragon X Elite นะครับ หลายคนเนี่ยพยายามจะสกัดดาวรุ่ง Snapdragon X Elite บอกว่า benchmark ได้คะแนนน้อยมั่ง น่าจะสู้ชิปอีกค่ายหนึ่งไม่ได้ค่ายโน้นค่ายนี้ไม่ได้ สาวกของ Snapdragon X Elite ก็ออกมาโต้ครับ อุ้ยเราแรงกว่า Apple Silicon อีกไปเอา เอ็ม วัน มาเปรียบเทียบ แล้วก็ไปเอาผลที่ชนะมาล่าสุดครับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งบอกว่าที่ เอ็ม วัน เนี่ยแพ้หลายๆรายการเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเอาแต่รายการที่ เอ็ม วัน แพ้มาโชว์ จริงๆแล้วการทดสอบทั้งหมดเนี่ย เอ็ม วัน ชนะบางหัวข้อก็ไม่เห็นพูดถึงนี่นา โอ้ขิงกันไปขิงกันมานะครับ ตอนนี้นี่โอ้โหถ้าเป็นน้ำขิงนี่ก็ร้อนแรงเลยนะฮะวงการนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลามีชิปตัวใหม่ออกมานะครับ มันก็จะมีสาวกของอีกค่ายหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนเป็น The Guardian นะครับ คอยด้อยค่าชิปตัวใหม่เหมือนเป็นการสกัดดาวรุ่ง อันนี้ไม่รู้ว่ามีการต่อท่อน้ำเลี้ยงจากแบรนด์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่รู้มันจะเหมือนวงการการเมืองหรือเปล่านะครับ แต่มันมีการสกัดดาวรุ่งอย่างนี้ตลอด ล่าสุดเนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon X Elite นะครับ เป็นครั้งแรกที่ Qualcomm พยายามจะบุกฝั่งโน้ตบุ๊กใช่ไหมฮะ ก็เป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ มี Copilot Plus อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ดอกแรกที่ผมเห็นที่ผมอ่านข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือ มีคนไปเอาผลการ benchmark ของ Snapdragon X Elite ออกมาบอกว่า โอ้โห คะแนน Single Core นี่ต่ำมากนะ สู้รุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่ได้เลย มันจะประสิทธิภาพดีจริงหรือเปล่า run clock ได้ไม่เต็มที่ด้วย มีปัญหาเรื่องความร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เออเฮ้ย แต่ผมอ่านข่าวแล้วผมจะระแวงอยู่เสมอว่า เอ๊ะ อันนี้คู่คู่แข่งพยายาม discredit กันหรือเปล่านะเพื่อสกัดไม่ให้มันขายดีจนเกินไป ให้คนที่กำลังชื่นชอบชะงักหรือเปล่า อันนี้มันเป็นสงครามทางการตลาด แน่นอนมันมีสาวกทั้งสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเขาก็พยายามปกป้อง Snapdragon X Elite นะครับ ก็มีการทำคอนเทนต์ออกมานะครับว่าเอา Apple เอ็ม วัน เลยมา test กับ Snapdragon X Elite แล้วก็โชว์เลยว่า อุ้ยนี่คะแนนสกอร์ด้านนี้ชนะ X Elite ชนะ X Elite ชนะ เอ็ม วัน แพ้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  มันมีอยู่ช่องหนึ่งครับ อันนี้ล่าสุดมาถึงตอนนี้ละ ช่อง YouTuber MacTech ช่องนี้ชอบเอาโน้ตบุ๊กมาทดสอบ แล้วก็วัดประสิทธิภาพกันนะครับ เขาก็นำเอา MacBook Air ชิป เอ็ม วัน นะเอาตัวเอารุ่น แรม แปด กิก มาวัดประสิทธิภาพกับ Surface Laptop เจ็ด ที่ใช้ Snapdragon X Elite นะฮะ ตัวแต่ว่าไปเอาตัว สิบหก กิกมานะฮะแรมเขาน่าจะไม่มีแรม แปด กิกนะฮะก็เลยต้องเอาตัว สิบหก กิกมา ก็ดูว่าเฮ้ยทดสอบออกมาเนี่ยนะฮะคือช่อง MacTech นี้เขาค่อนข้างตรงไปตรงมานะช่อง MacTech เขาก็บอกว่า มันก็ ในการทดสอบเนี่ยคือถ้าคุณเลือกเฉพาะอันที่แพ้มามันก็ดูจงใจว่าคุณจะทำให้ด้อยค่าสิ่งนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเอาทั้งหมดมาดูเลยนะฮะอ่ะไล่ดูกัน Geekbench หก X Elite ชนะนะครับ Speedometer อันนี้เป็นแอปที่ทดสอบความเร็วของเบราว์เซอร์นะครับว่าเอาไว้ดูว่าเว็บไซต์ตัวไหนทำ responsive ได้คะแนนเท่าไหร่มันก็จะไป test ความสามารถของการ browse เว็บอีกทีหนึ่ง Speedometer เนี่ย เอ็ม วัน ชนะ X Elite แต่ไอช่องที่ขิงไปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เอาข้อนี้มา Figma Web Design X Elite ชนะ ทรี ดี Mark X Elite ชนะ Blender สี่จุดหนึ่ง แอป Render กราฟิก สาม มิติ Render ลดวิดีโอออกมา เอ็ม วัน Render เร็วกว่า สอง นาที เอ็ม วัน ชนะ เพราะอะไร เอ็ม วัน นี่ จี พี ยู ดีกว่านะฮะผมว่าถ้าดูเฉพาะสเปคอย่างเดียวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า จี พี ยู ของ เอ็ม วัน ดีกว่า Snapdragon X Elite นะฮะ Cinebench นะฮะ X Elite ก็ชนะ Adobe Lightroom Classic X Elite ก็ชนะ แต่ DaVinci Resolve ครับตัดต่อวิดีโอนะฮะ เอ็ม วัน ชนะครับ ช่อง MacTech ถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเอาผลการทดสอบทั้งหมดมาดูเนี่ย เอ็ม วัน ก็ชนะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หัวข้อ ก็ถือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะมันก็กลางๆแล้ว เอ็ม วัน ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการขิงครั้งนี้เนี่ยนะฮะเหมือนจะมีการขี่คอกันเล็กน้อยนะฮะคือแต้มต่อมันไม่ค่อยแฟร์หนึ่งคืออะไร เอา MacBook Air เอ็ม วัน แรมแปดกิกไม่พอนะเอาแรมสิบหกกิกมา test กับแรมแปดกิกอันนี้ก็ไม่แฟร์แล้วแต่ดันไปเอา MacBook Air เอ็ม วัน มาอีกซึ่งมันเป็น เอ็ม วัน ที่ไม่มีพัดลมระบายความร้อนแล้วเอามาทดสอบแบบในการทำงานหนักๆเนี่ยโอ้โหมันเสียเปรียบ ชิป ซี พี ยู Silicon Apple ที่ไม่มีพัดลมระบายความร้อนชนะในบางหัวข้อได้นี่ผมถือว่าโอ้โหมันสู้ยิบตาจริงๆนะ <laughs> เรื่องนี้สอนอะไรให้รู้ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาเขาจะเชียร์อะไรเนี่ยเขาก็จะเอาเฉพาะส่วนดีของเรื่องนั้นออกมาขึ้นอยู่กับว่าคุณดูสิ่งที่เขาเชียร์อยู่เนี่ยคนคนนั้นอยู่ข้างใคร ทุกแบรนด์เป็นอย่างนี้หมดในโลกนี้ไม่มีใครแฟร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคุณอยากจะรู้ความจริงที่มากกว่านั้นคุณต้องไปตาม community นะฮะอย่างในบ้านเราเนี่ยผมแนะนำเลย community group ใน Facebook กลุ่มของซอนกรของพี่ซอนนะฮะในกลุ่มนั้นเนี่ยผมเข้าไปอ่านสักพักหนึ่งผมแบบเออว่าเปิดโลกมากเลยที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอแต่สาวก Apple นะบอกว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้นะฮะพอเข้าไปในนั้นปุ๊บในช่องสอนก่อนช่องสอนก่อนบอกโอ้ยซิลิคอน Apple เนี่ยเก่งแต่ตัดต่อวิดีโอ ถ้าไปโปรแกรมด้านอื่นนะ เรียบร้อย <laughs> เราก็จะได้เห็นความจริงอีกข้างหนึ่งอ่ะเออนะผมว่าเออเราต้องเปิดใจอ่ะแล้วก็อย่าไปเอ็นเอียงอย่าไปเชียร์ข้างใดข้างหนึ่งมากดูดูตามเนื้อผ้าแล้วก็เผื่อใจไว้แล้วก็ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดดีกว่านะครับบางทีบางทีเนี่ยมันชนะกันเล็กๆน้อยๆเราก็เลือกให้เหมาะสมกับเราอย่างพวกผมเองเนี่ยถ้า เอ็ม วัน มันเก่งวิดีโอ ถึงแม้เราจะไปรู้มาว่า เอ็ม วัน ด้านอื่นไม่เก่งแต่เราตัดต่อวิดีโอเป็นอาชีพอ่ะ เราก็ซื้อ MacBook Air เอ็ม วัน เราก็คุ้มของเราอ่ะใช่ไหมฮะเอออย่าไปเอาอารมณ์ไปใส่แบบไปเชียร์ข้างนั้นมากจนกระทั่งบางบางทีนะ คนที่มาทะเลาะกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับแบรนด์นั้นหรือยี่ห้อนั้นเลยไม่ได้ทำงานไม่ได้มีบางคนไม่ได้ถือหุ้นด้วยซ้ำไป <laughs> แหมไอ้เรื่องถือหุ้นนี่เถียงกันใจขาดเลยนะบอกทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดพอร์ตไปซื้อหุ้น Microsoft ฉันก็เป็นผู้ถือหุ้น Microsoft แล้วไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นผู้ถือหุ้นหมายถึงแบบคนที่แบบเป็นคณะกรรมการถือหุ้นแบบเป็นผู้บริหารบริษัทไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มองโลกให้กว้างๆไว้ครับเวลาเขาขิงกันเนี่ยเราทำตัวเป็นกลางไว้เราจะได้เห็นความจริงเยอะขึ้น